ชีวิตของคนเราตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน ในวันที่คุณขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุด คุณอาจจะตกลงมาในจุดต่ำสุดเมื่อไหร่ก็ได้ อดัม จอห์นสัน จากปีกทีมชาติอนาคตไกล สู่นักโทษที่ฝันต้องถูกดับลง วันนี้พวกเราจ่าฝูงจะพาย้อนรอยคดีดังแห่งวงการฟุตบอลอังกฤษของอดัม จอห์นสัน ในคดีล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์อายุไม่เกิน สิบห้า ปี ก่อนอื่นเราไปดูประวัติที่มาที่ไปคร่าวๆของอดัม จอห์นสันกันก่อนว่าทำไมเราถึงต้องเสียดายความสามารถเสียดายอนาคตของเขากันขนาดนี้ อดัม จอห์นสันในปัจจุบันเขามีอายุ สามสิบสาม ปี เขาเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งจากการเป็นนักเตะเยาวชนของทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและมิดเดิลสโบรก่อนที่ฝีเท้าจะมาเปรี้ยงปร้างจนแมนเชสเตอร์ซิตี้เห็นแวว พร้อมควักเงิน เจ็ด ล้านปอนด์เป็นค่าตัวของเขา และมอบสัญญา สี่ ปีครึ่งให้ในปี สองพันสิบเอ็ด แต่เงินก้อนและสัญญาฉบับนี้ไม่ได้สูญเปล่าแต่อย่างใด เพราะอดัม จอห์นสันช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ รวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกให้แก่สโมสร ส่งผลให้ชีวิตของเขาดีขึ้นเรื่อยๆ จนถูกทีมชาติอังกฤษเรียกตัวไปรับใช้ แต่หลังจากนั้นนะคะ จอห์นสันเขามีอาการบาดเจ็บและฟอร์มก็ไม่ได้สม่ำเสมอ ทำให้ซิตี้ต้องขอส่งต่อตัวเขาให้แก่สโมสรแมวดำซันเดอร์แลนด์ด้วยค่าตัวราว สิบ ล้านปอนด์ แต่ฟอร์มของเขาก็ดันกลับมาดี จนได้เป็นตัวจริงของทีม และเป็นฟันเฟืองสำคัญของซันเดอร์แลนด์ในตอนนั้น แต่ใครจะเชื่อล่ะคะ เมื่อไม่กี่เดือนต่อมาในปี สองพันสิบห้า ชีวิตของอดัม จอห์นสันจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อเขาถูกแจ้งความข้อหาล่วงละเมิดทางเพศแฟนบอลสาวคนหนึ่งวัย สิบสี่ ปี ที่มักจะมารอเขาเพื่อขอลายเซ็นอยู่หน้าสนาม Stadium of Light แต่ที่พีคไปกว่านั้น การกระทำของเขาเกิดขึ้นทั้งที่แฟนสาวของเขาเพิ่งจะคลอดลูกได้เพียง สาม สัปดาห์เท่านั้น ในคดีนี้ศาลตัดสินให้จอห์นสันมีความผิดข้อหาล่วงละเมิดทางเพศเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี และต้องติดคุกเป็นระยะเวลา หก ปี นี่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดับฝันที่มาพร้อมชีวิตอันแสนตกต่ำของเขา ผมขอโทษในสิ่งที่ผมกระทำลงไป นี่คือคำพูดของจอห์นสันในศาลหลังให้การรับสารภาพ เหตุการณ์นี้ทำให้สถิติการเล่นให้ทีมชาติชุดใหญ่ทั้ง สิบสอง นัดของเขาถูก เอฟ เอ ริบไป รวมถึงยังโดนซันเดอร์แลนด์ต้นสังกัดและ Adidas สปอนเซอร์ในตอนนั้นพากันยกเลิกสัญญาอีกด้วย มีแหล่งข่าวในเรือนจำให้สัมภาษณ์ว่า จอห์นสันมีใจที่อยากจะกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้ง โดยเฉพาะกับสโมสรซันเดอร์แลนด์ เขามองว่าตอนนี้ทีมแมวดำกำลังตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ ช่วงที่ซันเดอร์แลนด์ตกชั้น ถ้ามีเขาอยู่ทีมจะไม่เป็นแบบนี้ เพราะขาดนักเตะคุณภาพที่ดี เขาบอกเพื่อนสนิทในเรือนจำว่าเขายังมีดีพอที่จะเล่นฟุตบอลในระดับสูง และ สิบแปด เดือนต่อจากนี้ ถ้าหากเขาถูกปล่อยตัว เขาขอเวลาเพียง หก เดือนเท่านั้นเพื่อเรียกความฟิตกลับมาตอนที่มีการแข่งขันฟุตบอลในนั้น เขาสวมเสื้อซันเดอร์แลนด์และวิ่งไปรอบๆตอนที่ยิงประตูชัยได้ ราวกับว่าได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เขาดูมีความสุขมากๆเมื่อได้เตะฟุตบอล มีหลายคนพูดว่าเมื่อเขาออกไปเขาจะไม่มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลอีก ยังมีคนเสนออีกว่านายควรจะไปที่จีนสิ เพราะน่าจะทำเงินได้จากที่นั่นในบั้นปลายอาชีพฟุตบอล และจอห์นสันก็ตอบกลับไปว่าฉันไม่ได้ต้องการเงิน ฉันต้องการใช้ฟุตบอลเพื่อเอาชนะใจทุกคนอีกครั้งจากเรื่องราวคดีที่ผ่านมา และแล้วเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก เมื่อหลังจากจอห์นสันถูกจำคุกได้ สาม ปี เขามีพฤติกรรมที่ดีมาตลอด จนได้รับการลดโทษและถูกปล่อยตัวมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันสิบเก้า แต่คดีล่วงละเมิดทางเพศถือเป็นคดีใหญ่มากสำหรับคนอังกฤษ และเป็นเรื่องราวที่สังคมยอมรับไม่ได้ ทำให้ถึงแม้จอห์นสันจะพยายามหาทางกลับมาลงสนามอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยได้รับโอกาสอีกเลยเรื่องนี้คงจะเตือนใจใครหลายๆคน ให้ใช้ชีวิตอยู่ในความไม่ประมาท เพราะความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจจะทำให้ชีวิตของคุณพังได้เลยนะคะ และหากเพื่อนๆอยากให้เราพาไปย้อนรอยเรื่องราวของใครในวงการฟุตบอล ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลย และจ่าฝูง Throwback จะนำเรื่องราวมาเล่าให้ฟังอีกในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เราต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน หากชื่นชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราทั้งบน Facebook และ YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ